เอาละครับมันติดต่อที่ part ที่2แล้วครับผมหลังจากที่เขาทิ่มมาเม็ดนี้นะครับเขาก็น่าจะ ใช้ end game นะครับปิดตรงนี้แหละนะครับผม ไม่งั้นผมก็จะกระโดดอีกรอบนึงนะดึงเม็ดนี้เลยนะ ตรงนี้ผมได้พื้นที่ตรงนี้มา โอ้เดี๋ยวก่อนมีอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าเขาตัดโชะปิดนี่เล่นนี่ปิดนี่ปิดนี่ ปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่ โอ้ไม่ได้แฮะต้องเชื่อม <laughs> ดีเมนี้ก็ใหญ่นะเนี่ยตัดตรงเนี้ยโอ้โหเขาเล่นนี่เหรอเราก็ต้องเชื่อมแล้วนะ เขาอยากได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเหรอ ถ้าเราเชื่อมตำแหน่งนี้ล่ะ จะเป็นไงตึกตึกเชื่อม เขาก็รับมันรอดอยู่แล้วนี่ โอ้ยมินิใหญ่กำลังจะบอกเลยวันนี้ใหญ่ ฮะ ถ้าผมเล่นเม็ดนี้เขาที่เม็ดนี้เหรอ ป้องไม้ไผ่นี่งั้นผมเล่นเม็ดนี้ ตอนนี้ก็เหมือนแบบต้องชิงจังหวะ end game กันแล้วเนาะว่าใครจะ end game ได้ดีกว่า แต่แต้มก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ผมได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยไง ทีนี้เขาเล่นเมนี้ได้แล้ว ถ้าตัดโชว์โชว์ปิดนี่ปิดนี่ถ้าเล่นนี่เล่นนี่ชึบชึบโอเค โอเคอันนี้ผมน่าจะ อยู่ได้ผมอยากจะได้ไหมแต่จริงๆแล้วเม็ดนี้เขาไม่รับหน่อยเหรอ เล่นนี่อัตลิชิดนี่ ถ้าเขาตัดตึกปิดนี่ โอเคเล่นนี่ก่อน แล้วกระโดดนี่แหละเม็ดที่ผมอยากเล่นมากๆเลยกระโดด เข้าไปแบบดึงๆ นี่กระโดดกระโดดแบบดึงๆกระโดดดึงๆ ฮะนี่เชื่อมกัน ได้เข้ามาตรงนี้ถ้าตรงนี้เราตีไป1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เล่นนี่ใช่ไหมเราเล่นนี่ โอ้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 กินเลยกินเลยกินเลย ไม่สนไม่สนกินเลย แล้วก็เล่นเมตรไหนดีนะจึกจึกปิดนี่ปิดนี่ ตริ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  สองจุดอะที่อยากจะเล่น มีไหมนี่ ไม่นี้โดนอะไรปะตึกตึกปิดนี้ปิดนี้อัตลิ โอเคไม่น่าจะมีอะไร เฮ้ยตอนนี้รู้สึกแต้มผมเริ่มจะมาวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะหลังนี้ผมตี20แต้ม อ้าวอย่างนี้ผมก็ได้เอ็นเซนเต้ดิ กำลังคิดอยู่ว่ากิน กับอันนี้
출 기를 시작합니다.
2อ่ะตัดไปนี้ก่อน แล้วก็เชื่อมเม็ดนี้เขากิน ไป2เม็ด เราก็ได้ตรงนี้2แต้ม เพราะว่าถ้าเล่นนี้เขาเชื่อมแบบนี้ อ่ะเชื่อมดีกว่า <laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้ผมตี20แต้มใช่ไหมถ้าตรงนี้ผมได้ตีเขาได้เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคสองหลังนี้เท่ากับสีดำหนึ่งหลังนี้ ใช่ไหมครับ ส่วนขาวตรงนี้กับตรงนี้ต้องเท่ากันหรือผมต้องมากกว่า โอ้ยดูขาวมันจะเยอะกว่านะเนี่ยเพราะขาวมีตรงนี้ด้วยลามมา ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เพชรนี้กับทะแยง ผมเชียร์เม็ดนี้นะถ้าเล่นกับทะแยง เม็ดนี้ก็ถือว่า จึ๊บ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 บอกพอ งั้นไม่ได้เท่าไหร่2 3 4 5อ่ะนี่ ตูดูเหมือนสีขาวจะเพราะขาวมีโคมีด้วยอ่ะดิเรื่องของเรื่องอ่ะไม่ใช่หรอก ถ้าเราเล่นจิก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  อ่ะ นะ ไม่รู้แฮะตัดดีไหมกับเม็ดนี้ ชิกชิกตะลิตะลิเล่นนี่ เม็ดนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ เม็ดนี้อัตลิกินนี่ชิตะเล่นนี่เชื่อมนี่2 3ก็เหมือนถ้าเขาเล่นได้เล่นใช่ไหมโป๊ะเราตะลิ เรามี2แต้มแต่ถ้านี้เรามี1 2 3 4ลดไป2แต้ม อย่างนั้นเหรอ
하나,
อ่ะ2แต้มลดคูณลด2แต้มตรงนี้เรากินไป1แต้มนี้เราก็กินก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 9 20 21 22 25 26 27ใช่ตรงนี้ก็ใหญ่ โอ้ my god โอ้ my god แต่ว่า ถ้าตรงนี้ผมตีให้เขาได้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 35 36 37 38 39 40โอ้40แต้ม40 41 42 43 44 45 46 47 48เหมือนจะไม่พอทุกคน48หรอเรามีเท่าไหร่อ่ะตรงนี้ต้องเท่ากัน2หลังนี้1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 11 2 3 4 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33โอ้33แต้มเอง34 35 36 37 38 39 40 41ไม่พอแฮะ นับแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่พอ ถ้าโป๊ะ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  ไอ้ แล้วเราก็กินตรงนี้สิถ้างั้น ถ้าเราเล่นนี่ก่อนโป๊ะเล่นนี่โป๊ะ เล่นนี่โป๊ะเล่นนี่โป๊ะ นี่ก่อน อือฮึ เขาปิดตรงนี้ใช่ไหมเราเอาตะลิจึ๊กจึ๊กกินนี่ได้2แต้ม โอเคตรงนี้มี1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ตรงนี้มี18แต้ม19 20 21เนี่ยมันมีตรงเนี้ย21แต้ม ปิดนี่ อือฮึอันนี้2แต้ม ก็ต้องเล่นเป็นนี้ป่ะ เชื่อม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22แต้มอ่ะ23 4 25 26อันนี้เรามี26โอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง26อ่าฮะ ตัวนี้มี26เขามี20ใช่ไหม บวกโคมิเลยก็ได้ก็เป็น26ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้หรอ26 3อ่ะ เรามีเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ต้องมีตั้งเกือบ50นะ นี้บวกกันเป็นโคมิแล้วใช่ไหมครับ เหมือนจะแพ้หน่อยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 35 36 37 38 39 40 41 42 43 43แต้ม โอ้โอโควัดดวงปะเนี่ย โป๊ะ อือฮึ โอ้ยแล้วโค้ชแล้วผมจะอะไรไปสู้วะเนี่ย <laughs> ไม่มีโค้ชสู้43แต้มมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 3 34 35 36 37 38 39 40 41โอ้แพ้ ประมาณ1แต้มครึ่ง2แต้มครึ่งอ่ะ โอ้แล้วโคเขาเยอะด้วยนะเล่นนี่เล่นนี่ก็มีเล่นนี่กิน2 2โค3โค3โค3โค4โคไม่ใช่เอ้ยเราโคก็พอสมควร แต่เหมือนกับ น่าจะแพ้อยู่ดีฮะ3ขนาดได้ตรงนี้มาเพิ่มแล้วนะยังไม่พอเลย แล้วผมต้องเอาอะไรเพิ่มชนะนี่อ่ะ จริงตรงนี้นี่ใหญ่นะเล่นตรงนี้ก่อน ตอนนี้โคผมมีโคเขาเหลือ1โค2โค3โค มี3โคผมมี1โค2โค โอเค เขาน่าจะเหมือนจะตัดสินใจที่จะยอมให้โคแล้ว <laughs> เฮ้ยโอแพ้3แต้มครึ่ง <laughs> โอเคครับก็ น่าจะ ขนาดผมได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ผมยังแพ้เลยอ่ะ เอ็นเกมผมไม่ค่อยดีเลยแหละมั้ง 3 4 ตรงเนี้ยจริงๆก็ไม่น่าเล่นตรงนี้นะ น่าจะมีเพราะมีอัตลิตรงนี้ต่อตรงนี้ได้ เม็ดนี้ น่าจะเล่นอย่างนี้ได้นะ จึกจึกตัดชึก ถ้าเล่นนี่เชาะถอย ใช่ไหม น่าจะเล่นได้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ